สวัสดีค่ะ การทำนายไพ่ชุดนี้นะคะ จะเป็นการพูดถึงเรื่องหน้าที่การงานหรือการงานที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ จะดีไหม จะราบรื่นไหม หรือจะรุ่งไหมนะคะ ก็มาดูกันที่ ไพ่ทำนายชุดนี้ค่ะ ก็จะมีไพ่สี่กองนะคะ มีสีเหลืองกองสีน้ำตาลนะคะ อยู่ข้างบน ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นสีเขียวกับสีขาวนะคะ ให้คุณทำสมาธิก่อนนะคะ แล้วก็เลือกไพ่ที่คุณชอบว่าคุณชอบกองไหนนะคะ แล้วเราก็จะมาดูการทำนายของไพ่ในแต่ละกองว่าไพ่จะบอกคุณว่าอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคำทำนายของไพ่ กองที่ท่านเลือกคือกอง สีเหลืองนะคะ ไพ่ที่ได้ออกมาก็มี7โพแดงนะคะ แล้วก็7โพดำแล้วก็แจ็คดอกจิกนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่า ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่า ยึดมั่น อย่างมงายนะคะ ก็ส่วนที่ดีให้รับไว้นะคะสำหรับส่วนที่ ไม่ค่อยจะดีก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ นี่เป็นเพียงการอ่านคำทำนายตามหน้าไพ่ที่ท่านเลือกนะคะออกมานะคะ ไพ่ออกมาสำหรับไพ่กองนี้ทำนายว่า คุณที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ คุณมีโอกาสนะคะที่จะประสบ กับ โชคลาภแล้วก็ได้รับรางวัลจากการทำงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้แต่ มีข้อแม้ว่าคุณจะได้มาไม่ง่ายนะคะ คุณจะต้องมี การแข่งขันนะคะ เรียกว่าคล้ายๆกับคุณจะต้องสร้างผลงานเยอะหน่อยนะคะ คุณจะต้องมีความสามัคคีปรองดองกับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทนะคะ คือให้คุณมี ความอดทน หน่อยนะคะ แล้วก็อย่าหวั่นไหวนะคะ อย่าแสดงความอ่อนแอออกมานะคะ สิ่งไหนที่ยังไม่เกิดอย่าไปวิตกกังวลนะคะ อย่าไปกลัวนะคะ แล้วก็ให้ระวังการประจบสอพลอนะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะ ได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการทำงานหรือหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่กองนี้นะคะ บอกว่าให้คุณอดทนนะคะ แล้วก็ เรียกว่า เรา พยายามที่จะ สร้างมิตรภาพกับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆขึ้นมาเองนะคะ และนี่ก็คือคำทำนายของไพ่กองสีเหลืองค่ะ ดีค่ะไพ่กองนี้คือคำทำนายของไพ่กองสีน้ำตาลนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองสีน้ำตาลนะคะได้ไพ่มาแล้วค่ะเป็น A โพดำนะคะ King โพแดงและ9ข้าวหลามตัดนะคะก่อนอื่นนะคะจะต้องขอบอกว่านี่เป็นเพียง การเลือกไพ่ทำนายนะคะ แล้วก็กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอย่าไปยึดมั่นนะคะอย่างมงายนะคะไพ่ออกมาอย่างไรก็ถ้าเป็นสิ่งที่ดีรับไว้นะคะ ค่ะคำทำนายออกมาแล้วค่ะ ท่านที่ได้ไพ่กองนี้พูดถึงความก้าวหน้าคุณมีนะคะ คุณมีความก้าวหน้านะคะ คุณได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณนับถืออยู่นะคะ และข้อสำคัญนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองสีน้ำตาลนะคะ คนที่ทำข้อตกลงสัญญาอะไรไว้นะคะ หรือคุณนำเช็คเนี่ย จะนำเช็คเนี่ยไปขึ้นเงินกับธนาคารนะคะ หรือต้องการให้งานเนี่ยลุล่วงไปตามเป้าหมาย ท่านที่ได้ไพ่กองนี้นะคะจะประสบความสำเร็จคุณจะได้เงินด้วยค่ะ นะคะและ คุณก็มีโอกาสที่จะ ทำงาน ที่คุณตกลงไว้สัญญาไว้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับ ท่านที่ เลือกไพ่กองสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเป็น เรียกว่า งานที่คุณทำอยู่เนี่ยโอกาสก้าวหน้านะคะโอกาสสำเร็จ ทุกอย่าง คุณ มีโชคในหน้าที่การงานค่ะและนี่คือคำทำนายของท่านที่ได้เลือกไพ่กองสีน้ำตาลนะคะ สวัสดีค่ะและนี่ก็เป็นคำทำนายของท่านที่เลือกไพ่กองสีเขียวนะคะ ไพ่ออกมาแล้วค่ะคุณได้9โพธิ์ดำ ควีนโพธิ์ดำและ3โพธิ์ดำนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่านี่เป็นเพียงคำทำนายที่เกิดจากการเลือกไพ่นะคะ และ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอย่ายึดติดอย่ายึดมั่นอย่างมงายนะคะส่วนที่ดีขอให้รับไว้นะคะสำหรับส่วนที่ไม่ค่อยดีก็ ไม่ต้องไปจริงจังนะคะ ก็เป็นเพียงคำทำนายนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองสีเขียวนะคะไพ่ ทำนายมาว่า คุณที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ คุณ ได้งานนะคะที่คุณรักนะคะ เป็นงานที่คุณทำแล้วสุขใจนะคะและมีความสุขนะคะ มีความรื่นรม มีความบันเทิงในการทำงานนะคะ แต่ คุณจะมีความวุ่นวายความยุ่งยาก ความเดือดร้อนนะคะอาจจะมีผู้อื่นมาก่อให้เกิดนะคะ หรือ ตัวคุณเองนั่นแหละนะคะเป็นผู้ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนนะคะ ส่วนตัวนี้นี่ บอกว่า งานที่คุณทำอยู่เนี่ยเป็นงานที่คุณชอบนะคะเป็นงานที่คุณรัก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ บางครั้งเนี่ยงานที่เรารักมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะคะ แต่ยังไงก็ตามคุณก็มีความรู้สึกว่า คุณ สนุกและคุณก็ชอบงานที่คุณทำอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ค่ะและนี่ก็คือคำทำนายของไพ่กองสีเขียวค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้นะคะกองสีขาว คำทำนายของไพ่ได้ออกมาแล้วนะคะไพ่ที่ท่านได้ก็จะมี A โพดำนะคะแล้วก็แจ็คโพแดงกับคิงโพแดงนะคะ ก่อนอื่นจะต้องขอบอกว่านี่เป็นเพียงคำทำนายที่เกิดจากการ เลือกไพ่ นะคะอย่างไรก็ตามอย่า ไป ยึดมั่นหรือยึดติดมากจนเกินไปนะคะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาละค่ะคำทำนายออกมาแล้วค่ะสำหรับท่านที่ได้ไพ่ ชุดนี้นะคะกองนี้ท่านที่เลือกออกมา ไพ่บอกมาว่า ความก้าวหน้าความเจริญกำลังรอคุณอยู่ค่ะคุณจะมีการได้ไปร่วมกับงานสัมมนานะคะมีการเข้าสังคมนะคะมีมิตรภาพระหว่างเพื่อนฝูงเพื่อนที่ทำงานหรือมีการรวมพลังทำอะไรในกิจกรรมบางอย่างนะคะกับกลุ่มที่คุณคบหาสมาคมอยู่นะคะแล้วก็ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะคุณจะมีความรู้สึกว่า ช่วงนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาคุณนะคะ มีความ รู้สึกว่า ภูมิอกภูมิใจในตัวเองนะคะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยมีอะไรมีความเชื่อมั่นในตัวเองดีมากๆเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองนี้นะคะและนี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองสีขาวค่ะ